อยากล้านแอว ลานยัง อยากได้ป้าสักหน่อยซะแล้วคนอื่นมีแฟนเป็นแถวแต่เรากับแหวกินท้อ ใจ เกิดนานแล้ว ยังแคล้วคู่ใจ แถมยังสงสัยเนื้อคู่เราเกินแล้วหรือ ยัง จะพูดว่าจะทำแฟนของลุงบ่อยครั้งตอบลานไม่ได้สักอย่าง ได้แต่นั่งเห็นหน้าจู
ท่านผู้ใหญ่สัตชัยรีประโคนครับผู้ใหญ่หมู่4ครับ
จำปีน้องเจ้าจำปี จำปีพี่เจ้าจำปา น้องนางสำอางโสภา ฉันรักจำปาจำปูนจำปี แม่สาบใบเท่าพี่แสนรักเจ้า หน้ามน
ครับตอนนี้ก็
หัวใจ
เป็นความสุขครับของพี่น้องเรากลุ่มเพื่อนเกลอแล้วก็ผู้มีเกียรตินะครับท่านปอสุทัศน์ท่านผู้ใหญ่สัจชัยท่านคุณครูประสิทธิ์ศิลาชัยเจ้าของสถานที่เจ้าของบ้านนะครับก็
มิตรไม่
วันนี้กลุ่มเพื่อนเกลอก็มาให้กำลังใจทั้งพ่อเสียวแม่เสียวนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดี นะครับ อาหารเพียบนะครับ นี่นะครับอีกสักครู่ก็จะเข้าสู่พิธีการสักเล็กน้อย ในการให้กำลังใจ นะครับ
ฉันรักจำปาจำปูนจำ
ก็ดีใจครับดีใจครับ ที่น้องๆนะครับ มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับก้าวหน้านะครับ
โอ้ ยอดดวงใจไทยเฝ้า คำ รักน้องเนื้อนวล จนชื่อจำปูนจำปาจำปี อาจอัน ตันใจ ไม่รู้